กลัวแล้ว ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคย
ปาดโท สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
WxY Ep.7 ค่ะชื่อตอนคือ
ชื่อตอนก็คือหยิ่นวอร์ ทายศัพท์ยุคใหม่จ้า
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าใน WxY Ep.7 เนี่ยจะมีอะไรที่น่าจิ้นน่าฟินบ้างไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
แม่งเอ้ยคืออะไร
ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉันเฮ้ย
ถ้ามาเห็นอย่าง
คือเขาพูด
แต่มันแต่งหน้าไม่ใช่เหรอ
เขาพูดภาษาอีสาน
เจ้าของภาษาปะ
เฮ้ย
แฮงบันดาลใจพี่
เขินอะ
อะไรวะ
ค่อยได้จากเจ้าเลย
อีวะ
กลัวแล้วยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคย
ปาดโท
สวยอีหลีบ่
สวยแห้งสวยแห้ง
ไปดิ
ขอบคุณอายอีหลีเด้อ
อ้ายอีหยังล่ะเว้ย ปล่อยเฟ้นเดี๋ยวแล้ว ปล่อยเฟ้นเดี๋ยวแล้ว
เกิดอะไรอ่ะ
ใหญ่ทำไมวะมึงจะมีห้วยทำไม
เว้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ my god เหนื่อยมาก
เธออยู่ตรงนั้น
เราต้องเปิดเป็นอีสาน
สร้างงานเหรอ W X Y เนี่ย
เออ
WXY
พบกับให้การ
W
W X
W X Y
X Y
ว่าเสียงธรรมดาเหอะ
กับหมวดกลางเนี่ยเราต้องฝั่งนี้
กับหมวดกลาง
W
X
X Y ครับผม
Y
โอเค
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Prince Theater
Heritage Stay นะครับผม
ครับผม และเมื่อกี้นะครับเราเปิดตัวมาด้วยภาษาอีสานภาษาถิ่นนะครับ แสดงว่าคลิปนี้เราจะมาแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับภาษา คุณเนี่ยพร้อมหรือเปล่า
ดูหน้า
โอ้โหเรื่องภาษาผมถนัดอยู่แล้ว
คุณได้ภาษาอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยอย่างจีนอังกฤษ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
เออ
Mango
ไฟแช็ก
ฮิปโป
ฮิปโป
เตา
อังโง่
เยี่ยม
มันตก
มีดด้วย
อีโต้
เลิกเล่นเถอะ
แล้วอย่างคุณนะ อย่างภาษามันก็ต้องมีได้บ้างแหละอ่ะ
อะไร
สักภาษา
ผมเนี่ยต้องบอกว่าฝรั่งเศส
เอามาสักหนึ่งเทคมา
ฮะ Bonjour monsieur
เออ
สองคำ
มองอะไรล่ะ
เออ ต่อยแม่งเลย
เลือดร้อน
เออเฮียกูสายบวก
ผมว่าเรามาเล่นเกมเนี่ย WXY เราต้องเล่นเกม
เฮียกูสายบวก
อ่ะจัดมาดิจากสถิตินะครับ
ครับผม
บอกไว้ว่า
คนที่ชนะ
คุณชนะบ้างไหมนะ
มันก็ต้องมีวันของผมบ้างวันนี้แหละวันของข้า
เออ
ไม่น่าใช่
เกมภาษามันถนัดอยู่แล้วรู้จักภาษาที่พูด
แต่ข้าอยู่ทีมวอลนะ
อย่างสีเหลือง
เย็น
<laughs> เอาอีกเหรอ ยังจะเอาอีกเหรอ ฉันอยู่ทีมวอลนะวันเนี้ยเพราะว่าฉันใส่เสื้อ Star Wars
ครับผมซึ่งเกมการแข่งขันของเราวันนี้ก็คือมาแข่งกันทายคำศัพท์ของวัยรุ่นเนี่ยปี 2020 กันครับก็คือ
สีเหลือง
ไม่จบ
เอาไม่จบ
ซึ่งใครแพ้เนี่ยจะโดน หนีบแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ใช่ก็จะโดนทำโทษแบบนี้ซึ่ง
เพื่ออะไร
ผู้ชนะก็คือนี่เลยครับสตรอเบอรี่ยูสุแล้วก็เลมอนทา
ใช่ครับ
นี่ผู้ชนะ
คนชนะก็จะถูกอย่างนี้นะครับ
ไม่จบอีกเหรอ
แขนอะไรหรือเปล่า
พร้อมไหม
พร้อมจ้ะ
พร้อมจ้า พี่วอน่ารัก
คำว่ารัก
ดุ้ง
นะ
ดุ้งดุ้งดุ้งไม่ใช่ดุ้ง
ใจเย็นใจเย็น
ดุ้ง
พร้อมแล้ว
คืออะไรอะ
ดุ้งกูจะรู้ไหมอะกูก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นภาษา
2020ใช้คำว่าดุ้ง
ผมไม่เคยเห็นคำนี้มาก่อน
ใช่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
รุ่งเรืองไหม
จริงเหรอเขาใช้กับอะไร
บอกว่ามีคนเดินมา ก็บอกโอ๊ยคนนี้ดุ้งเวอร์
แบบดีเหรอ
ดี
งานดีอะไรเงี้ยเหรอ
หรือบุ้งถ้ามาจาก
สะดุ้งไง
ดุ้ง
เห็นคนนี้แล้วสะดุ้งเลยอย่างงี้ปะ
บางทีมันอาจจะแปลไม่ดีก็ได้นะ
20 วิแล้ว
แล้วแต่ความเข้าใจของคุณค่ะ
โดนใจ
ขนลุก
ขนลุก
ไม่ดีไหม เหมือนดง
เอ้า ก็คืออะไรวะ
ดุ้งว่าแปลว่าขนลุก
ขนลุก
แปลกประหลาดใจขนลุกคุณโดนไหมนี่หนึ่งอันค่ะ
ได้ครับ
แปลกประหลาดสะดุ้งไงก็สะดุ้งอะเนาะมันก็ได้นะมันก็ได้นะขนลุกอะ
คำที่สองนะคะ
อันนี้
เปียสกี
ฮะ
ทำไมกูไม่เคยเจอคำอะไรแบบนี้เลยวะ
เปียสกี
fierce น่าจะแบบ fierce fierce ป่ะ
สกี
แบบ fierce fierce แบบ
อันนี้นะคะสถานการณ์ตัวอย่าง
อ่อยเหรอ
เยอะหยิ่ง
เราไม่ได้ดู
หรืออะไร เอ้า
ลืมดู
เอ้า
เขียนยาวเลยวะ
fierce fierce แบบมั่นใจอะไรเงี้ยหรอมั่นใจยิงยิง
อ่อยเหรอ คำกระเทย
มากมั่นใจเลิศเลิศเป็นไงกูว่าได้ fierce
คนที่ใกล้เคียงหรือถูกต้องที่สุดก็คือ
พี่วอกูว่าใช่ fierce fierce แต่มันต้องมีสกีวะ
เออ fierce สกี
ทำไมมันต้องมี
ไม่ใช่เพื่อให้มันเป็นสอดคล้องมั้ง
แอบซุ่มมาไปเลยแอบซุ่มแบบ รู้จักอะไรแบบนี้มาไปเลย
สไตล์แบบคำผมแล้วกัน
เขาแบบไอ้นี่ไงแบบว่าลึกซึ้ง
ต้องมีจริตกว่านี้นะ
เข้าถึงวันนี้
เข้าไปเป็น
คุณอย่าไปคิดเยอะ
เข้าไปเป็นเขา
เข้าไปเป็นเขาไหนอะ เขานกแมว เหมือนหมา
ผมได้
คิดว่าเก่งแต่สุดท้ายก็เหมือนหมากูว่ามันน่าจะเหมือนแบบ เป็นอะไรที่เขาไม่สนใจอย่างงี้ปะ เสียใจเศร้าใจ
บ
อันนี้นะคะไม่มีใครถูก
เอ้ยทำไมอะ
เหมือนหมาแปลว่า
ไม่สวย
เอาจริงเหรอ
ไม่สวยค่ะ
เฮ้ยหู
โอ้ยพี่วอ
คำต่อไปนะคะ พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้ไหมพี่จี้
อย่าให้
ครั้งไง
อย่าให้พูดเลยอะไรประมาณนี้ปะพูดได้ไหมพี่จี้อย่าให้พูดเลยฉันเจอบ่อยในทวิตเตอร์
พูดอีกครั้งไหม
อย่าให้พูดเลย
อันนี้บอกเลยปะ
ยินใช่
ใช่ยิน
ยินได้
เอ้าอย่าให้พูด
ถือว่าทำลายการได้ยินติดหูไว้ไหม
อ้าว
เฮ้ยไม่หวานน่ารักอ่ะ
I have สติ
มีสติ
ก็มีสติ
ใช่ก็คือตรงตัวปะ
เออ
ฉันมีสติ
ไม่เมา
ไม่เมายังไหว
คือ
คืออะไรอ่ะ
ไม่เมายังไหวคืออะไรอ่ะ I have สติ
ก็แบบไม่มีสติเว้ยมันเมาอะไรเงี้ยมีสติ I have สติ
อะไรวะเนี่ยตอนนี้มีสติไหม
I have สติ I have สติ
ไม่รู้จะติดตรงไหนแล้วเนี่ยอ่ะตรงนี้ละกัน
กี่คำมาเยอะไหม
อะไรวะ
กระดูกวนอีกแล้ว
มาค่ะพร้อมนะคะ อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
เออ อย่ามาเก่งกับกูนี่อีปะทอง
เก่งกับกูนะ
แปลว่าแบบ ก็อย่ามาเก่งกับกูอะมันก็ตามนั้นปะ
คนความจำสั้น
ขึ้นทุกทีทุกที
อย่ามาห้าว
เรากับฉัน คุณทั้งคู่
เอออย่ามาห้าวกับฉัน
พูดไปกันสิ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปะทอง
inner ได้มากพี่วอโกอย่ามาเก่งกูอีปะทอง
อะไรไม่ได้อะ
คิดว่าใช่
อะไรไม่ได้อะ
อะไรไม่ได้
อะไรไม่ได้อะก็คือกูได้ทุกอย่างไงคำนี้มั่นใจมาก สรุปคำนี้มั่นใจกูว่าหยินไม่เคยได้เลย
แค่นี้
แค่นี้ทำไม่ได้หรอแล้วทำไมอ่ะ
เหลืออีกครั้งหนึ่ง
แปลว่าอะไรอะ
เพื่อน
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยเขาดูแลกันด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ย
เซอร์เปิลเค้กแล้วมึงดู
โอ้ my god
ไม่ใช่ ติดหรอ
เอาลองดู
อ๋อ
ไม่น่าเจ็บ
อ่ะใช่
อ่าได้
ว่าเยี่ยวมาก
เยี่ยมมาก
ก็เยี่ยมมาก
เออน่าจะประมาณ
ใช่ป่าวะเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
5 4 3 2มา
คือหยินโดนเยอะมากเลยอะ
เอ้ยเหมือนกันอ่ะ
มึงดูการตามกับการนำไปก่อนคะแนนไม่ได้เลยอะ
สื่อถึง inner นะ
inner inner
อ่ะคำว่าเยี่ยมมากมีแบบสองคนนี้มีสถานการณ์ไหนแบบว่าที่เกิดขึ้นเราอยากพูดคำนี้ให้กับพี่หยิ่นบ้างไหมบอก
เยี่ยมมาก
ก็มีกินน้ำบ่อยๆเยี่ยวตลอดเลย
เออก็จริงอ่ะก็จริงกูให้
ประมาณ4 รอบถือว่าเยี่ยวมาก
เยี่ยวมาก
เออกูปวดหัวเลยกูคันหัวกูคันหัวอุ้ยคำสุดท้าย
ทั้งหมดอะ
คำสุดท้ายให้ตอบถูกชนะไปเลย
ไม่ได้
ได้อย่างน้อยก็มีโอกาสชนะ
เอ้าแต่พี่วอทำมาตั้งเยอะอ่ะ
คำสุดท้ายนะคะคำว่าเกล
เกล
คำว่าอะไร
เกลเกลเกล
เกล
ไม่ได้ก็แปลไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะทำไมเกลแปลว่าไม่ได้
เกลแปลว่าไม่ได้
ได้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่มันคำกระเทยมันเป็นเหมือนอะไรทิ้งแบบไปตุงตาย
กลับ
ให้กลับ
แก้วก่อน ไปก่อน
หยิ่นก็คือเหมือนเป็นพระอาทิตย์เลยอะ
ทำมาทั้งหมดอะ เพื่ออะไรวะแล้วกูที่ทำ
มาทั้งหมดเลยเพื่ออะไร
เพื่ออะไรวะ
หยิ่นชนะมึงด่าต่อสามอ่ะ
สงสารพี่วออ่ะคนแพ้โดนหนีหมดเลยโอ้ยแล้วพี่วอ
ทั้งหมดดิ
ดูทั้งหมดดิมันได้เหรอ
งั้นนี่ผมให้ ปึ๊บ
อย่าแกล้งพี่วอกติกาอะไรวะเนี่ย
กูพยายามแทบตาย
ก็ต้องสารพี่วอ
อยู่ๆก็มีคะแนนพิเศษ
สงสารพี่วอ
แปลว่าอะไร
อ่ะอีกคะแนนพิเศษ
แบบสับ
แบบสับ
ยากอ่ะ
ไม่แบบสับแบบว่าดีๆเลยปะ
สองคนอ่ะแบบสับ
ดีสุดๆกูว่าใช่แบบสับ
อะไรวะ
สับๆมั่นๆดีๆอะไรเงี้ย
เดินสับมั่น
แซ่บมากปังมากดีมากเลิศมากก็ได้ทั้งสองคน
เอาพี่น้อย พี่บอกไม่ได้ ตั้งสารพี่วอ
กูทุกคนแกล้งพี่วอ ทุกคนแกล้งน้องอ่ะ แกล้งพี่วอทำไม
อันนี้แบบหวานหรือเปล่าว่าแปลว่าอะไร
แบบหวาน
แบบหวาน
น่ารักแปลว่าน่ารัก
ไม่มองหน้ากันนะ
น่ารักแปลว่าน่ารัก
เขามองกล้องนะ ขิงกันเลย
ออกมานับออกมานับ
ออกมานับ
โอ้ยไม่ต้องนับแล้วมั้ง
ไม่ต้องนับแล้วแหละ
โอ้ยเจ็บแทน
โอ้พี่วอ
เดี๋ยว
ช่วยกันด้วย
และผู้ชนะของวันนี้นะคะ ได้แก่
หยิ่นหัวเราะอ่ะ
คือผมแบบชนะแบบใหม่เลยอันนี้ก็คือ ทั้งเก้วทั้งเก่าอ่ะ
เฮ้ย
แต่ก็ยัง
ขิงอ่ะ
แบบหวานอยู่
หวานน่ารักอยู่
มันแบบไม่สากลอ่ะ
มันไม่สากลคะแนน
มันไม่สากลอ่ะ
ในปี
2021 WxY จะเสนอคำว่า
เริ่มที่ผมเลยครับเสนอคำว่า อย่ามากาว
อย่ามากาว
แปลว่าอะไร
อย่ามามั่วดิ
อย่ามั่ว
กาวอ่ะ
อันนี้ของผมมันเป็นสิ่งที่ผม
เสยหน้าตลก
เรียกนะครับเวลาเขิน
สร้างงาน
ศิลป์แปลว่าอะไร
มันคือแบบถ้าเราจะขออนุญาตไปอึไปขี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเราจะเขินได้ไหม
ขออนุญาต
ขอตัวไปสร้างงานศิลป์ แล้วมันสามารถแยกไปอีกว่างานศิลป์ประเภทไหนถ้าเกิดเราท้องเสียมากๆก็มันก็จะเป็นแบบแอบแตก
เอ้ย
คำที่แม่งโคตรกาวเลย
อย่ามาว่าพี่บอลนะ
แสดงว่า 2021 เนี่ยผมได้สร้างคำว่าอย่ามากาวดิกับคำว่าอะไร
ผมสร้างงานศิลป์ครับ
ซึ่งใครเอาไปใช้นะครับก็โปรดถึงนึกหน้าผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะต้องไปที่ นึกหน้าพี่วอไว้ขอตัวไปสร้างงานศิลป์สักครู่ใครใช้
ทำไมคลิปนี้มันเป็นคลิปแกล้งพี่วอเลยวะ
รูปแบบไหน
พอใช้หมายถึงใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วครับ ออกมาแล้วก็เข้ามาบอกเราว่าเป็นงานศิลป์ประเภทไหน
ใช่ยุคโครโดฟอง
ยังเดินในฟอง
เร
อะไรนะ
เรเนซอง
มั่วไปหมดเลยกู
เป็นไงคำ 2020 ที่ถามมามีชอบคำไหนอะไรปังๆเป็นพิเศษบ้าง
คือแบบทุกคำคือแบบสับ
อย่ามากาวดิ เออ
แบบสอง
แล้วอย่างพี่อะชอบคำไหน
แบบสับ
โอ้มีหลายคำนะ มีอันนึงอะ ขยี้จุดแต่ไม่ได้เอามา
ขยี้จุด
จำไม่ได้มา
แปลว่าอะไร
แบบ
โดนมาก
ไปเจออะไรที่แบบตรงสเปคอะ
ตรงสเปค
มาเจอว้าว มันแบบขยี้จุดมาก
เอาแล้วถ้าเกิดคนนี้ตรงสเปคเราจะพูดว่าอะไร
อ่ะขยี้จุด
ๆเฮ้ย
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่นะครับ
นี่ก็คือรายการขยี้จัง
แต่กูรู้
Prince Theater
อือฮึ
อะไรต่อ
Heritage Stay นะครับผม
จุดอันเสร็จ
ครับผมที่
บอกเลยว่า
อะไรต่อ
เป็นสถานที่ให้เราได้มาแข่งเกมกันสนุกๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันครับ
ใช่ ให้เราได้บัญญัติคำใหม่
ใช่ครับ
เช่นสร้างงานศิลป์แล้วก็อย่ามากาวดิ แบบว่าแบบสับไปเลย
เอ้ย
ใช่
ครับผมสับมาก
<laughs> เทปที่สับมากไงก็ฝากทุกคนติดตาม WxY ของพวกเราด้วยนะครับที่ช่องอะไรนะ
ช่อง Rookie Thailand ครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
หนู
ช่วยกันทำงาน
แล้วก็สับไว้นะครับ
แล้วผมก็ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายจ้า
ได้ครับ
ไป โอ้ยเจ็บ
ขยี้
ขยี้จุดขอบคุณอีหลีด้วยไอ้
อายอย่างอ่ะ
อุ้ย จมูกกับชนหูอยู่แล้ว
ปล่อยแฟนเจ้าแล้ว อะไรวะ
แหวนแหวน
แต่ละ มันแตะโดนปากแล้วนะอ่ะ
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราดู WxY Ep 7 นะคะเราก็ได้รับความรู้มากมายนะคะที่ครูภาษาไทยไม่ได้สอนเราเพราะว่ามันเป็นคำที่พวกเราบัญญัติขึ้นมาเองนะคะเป็นศัพท์วัยรุ่นที่บางทีพวกกูก็ยังนึกว่าเอ๊ะ
ค่ะทุกคน กด ใจ เอ๊ะ
มันเอามาจากไหน
ไว้ ใจไหนเออเหมือนเป็นคำของกระเทยอะไรอย่างงี้อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่แต่เราก็อาจจะเข้าไม่ถึงสักเท่าไหร่
เออแต่ก็เข้าถึงเป็นบางคำ
แต่ถ้า ใช่อย่างเช่นแบบสับๆอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่คำ เออนะเออน่าจะได้อยู่
แต่ฉันน่ะ
ใช่
คลิปนี้นะที่ฉันชอบอะฉันชอบคำว่าอย่ามากาวของพี่หยิ่นมากเพราะฉันรู้สึกว่าคำคำนี้เหมือนเขาจะแบบว่ามากระแทกใจหมูยอทั้งหลายว่าแบบหยุดกาวได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยเหตุการณ์ต่างๆใน
เออ
Twitter พวกคุณหยุดกาวแต่ฉันอยากจะบอกคุณหยิ่นว่าถ้าเขาดูคลิปนี้
แต่ เขาก็จะกล่าวต่อไปใช่ไหม
ฉันจะบอกว่าคือเราไม่ได้กาวเลยหมูยอไม่มีใครกาวคือคุณสร้างสถานการณ์มาแล้วเราแบบแค่คิดวิเคราะห์แยกแยะเราไม่ได้กาวเราไม่ได้จับอะไรมามัดรวมกันแกแต่ทุกอย่างอ่ะมันเกิดเป็นธรรมชาติไงฉันก็แบบฉันไม่ได้กาวนะคะคุณอย่ามาว่าฉัน
เออ แต่อย่ามากาวมันเหมือนวางถุงกาวลงเหมือนกันนะ <laughs> ช่วยวางถุงกาวลงด้วยค่ะทุกคนอะไรเงี้ยเออตอนแรกอย่ามากาวว่ามันคล้ายๆกับรากศัพท์นี่ไหมอะไรเงี้ยเออกับอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าสร้างงานศิลป์อ่ะเออฉันก็เหมาะสมกับที่พี่วอเรียนสถาปัตย์มาอะไรเงี้ยเออฉันก็เข้าใจแกแบบเออมีหัวเป็นศิลปะดีอะไรเงี้ยเออแต่ฉันก็โอเคนะพี่วออะไรเงี้ยแต่ที่ชอบสุดอะฉันชอบฉากจบของฉากจบของกลรักรุ่นพี่ที่อยู่ฉากแรกของ WxY Ep7 ที่แบบว่าเขาพูดภาคอีสานกันแต่ว่าพูดในบทบาทของกลรักรุ่นพี่ตอนจบอะไรเงี้ยว่าเอออย่ามาเรียกพี่นะเรียกแฟนได้แล้วอะไรต่างๆนะ
เหมือนเมาๆมึนๆอะไรเงี้ย อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ ห่วย <laughs> กูชักว่าห่วยมาก
ฉันโอเคดีไม่ได้ว่ามึงจะใส่อารมณ์ทำไมวะอะไรเงี้ยเออฉันก็โอเคนะฉันว่าดีเขินดี
แกแล้วแกเห็นฉากหลุดตอนสุดท้ายป่ะที่เขาป้อนเชอรี่ให้กันน่ะ
เออตอนท้าย เออแล้วเชอรี่มันแตะโดนปากพี่วอแล้วแต่ก็กินเข้า ไปโอ๊ยเขินถ้าเป็นในนิยายก็คือว่านั่นก็คือฟินไปช็อตหนึ่งแล้วนะนั่น่ก็เรียกว่า
ใช
moment นั่นเอง
เนี่ยแล้วคุณอย่ามาบอกว่าพวกเรากาวเราไม่ได้กาวเลยเราดูจากที่คุณแสดงมาให้เราเห็นคุณอาจจะไม่ได้สร้างอันนี้คือธรรมชาติของพวกคุณเข้าใจไหมมันคือ
สร้างขึ้นมาใช่
nature มันคือธรรมชาติแล้วก็ชอบมีคำหนึ่งอะชอบคำว่าขยี้จุดอะแล้วคนเนี้ยถ้าตรงสเปกกันเรียกว่าอะไร
โอเค ขยี้จุด ขยี้จุดกันละ
ขยี้จุด
โอเคก็จบไปแล้วนะคะ
อ๋อ
WxY Ep.7 นะคะไปตาม WxY ได้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะ
ใช่จ้าแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างจ้าพวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย